โอเค ตามสัญญาวันนี้เราก็มาสอนโหลดเกม ยันเดเระ Simulator ง่ายๆ แค่เข้าไปตรงนี้ นี่โหลดเกมเหมือนของเราเลย แล้วเข้าไป โอเค เข้าไปแล้ว หลายคนก็อาจจะเขียน ยันเดเระ Simulator ใช่ไหม โอเค เนี่ย อย่างเช่น เนี่ย เราจะเขียน ยันเดเระเนี่ย ข้างบนเนี่ย แต่ยันเดเระเข้าไปข้างบนสุด มันก็ไม่ใช่ของเราอ่ะ เนี่ย แบบ เฮ้ย ยันเดเระมันเล่นแบบนี้กันแล้วเหรอ ก็ไม่ใช่ เราต้องเขียนว่า ขออนุญาตมาดูตรงนี้นะ เพราะจำไม่ได้เหมือนกัน รอก่อนแป๊บนึง โอเค เราก็แป๊บนึงนะ หาก่อน นี่ไง เนี่ย ยันเดเระ Simulator ของจริง ที่คลิปก่อนเราเล่นไปให้ดูแล้วก็เล่นไปให้ดูแล้วนะ ตอนนี้โปรแกรมนี้อยู่ระหว่างพัฒนาการศึกษาระดับปริญญาปัจจุบันความคืบหน้า 38% ตอนนี้ก็ความคืบหน้าอยู่ 38% นะ ก็สนุกอยู่ ก็เห็นในคลิปก่อนก็เรื่อง 38% นี่แหละ โอเค ได้ข่าวมาว่าวันศุกร์อะทุกอาทิตย์อะเขาจะอัปเกรด เดี๋ยวก็รออยู่นะ วันนี้ก็วันอังคารอยู่ โอเค นี่นะ นี่มันในเลยของจริงมีห้องน้ำด้วย นี่ เนี่ยมีโรงยิมด้วย เราเข้ามาดูวิดีโอนี้ก็เลยดีกว่า รอแป๊บหนึ่ง ภาพสั่นขออภัยด้วยนะ ได้ยินกันไหมเอ่ย
All right. All right.
โอเค เป็นไงกันบ้างสำหรับวิดีโอนะแล้วก็สนุกใช่ไหมล่ะ แล้ววันนี้จะมาอ่านคอมเมนต์กัน มันจริงๆเกมระบายอารมณ์ อยากให้เหมือน ยันเรซูเมเตอร์ ทำไมในคอมมันโหลดไม่ได้อ่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ ชอบฆ่าคนได้ด้วย ก็ดีนะ แต่ ช้าเถอะ ช่างเถอะ ดีนะพัฒนาต่อไปนะคะ อยากให้มีอาวุธแบบหมวกแมวมีพลังเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนชุดได้ อ๋อ ตอนนี้เปลี่ยนชุดได้อยู่นะ อัปเกรดแล้ว ให้ไปสีดาวก่อนนะคะ เพราะ บังคับ ยันเดเระยากมากเลยค่ะ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ ตกอังกฤษ <laughs> ชอบมากเลย แต่เปลี่ยนเสื้อผ้าไม่ได้ และไม่มีชมรมเหมือนในคอมเลย ตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้วนะ เพราะอัปเกรดแล้ว พี่คะ มันฆ่าคนยังไงคะ พี่คะหนูรู้ หนูจะเพิ่มดาวให้5ดาวนะคะ เพราะ หนูอยากรู้จังค่ะว่าฆ่าคนยังไงคะพี่ หมายถึงว่า ฆ่าคนหมายถึงว่าเหมือนในคอมใช่ไหมที่ล่อไปฆ่า ก็เหมือนหัวม่วงอ่ะ เคยดูยันเล็กของคนอื่นใช่ไหม หัวม่วงอ่ะ ไปคุยโทรศัพท์กับรุ่นพี่ แล้วเราก็เทน้ำหล่นลงมาแบบนั้นใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ไม่อัปเกรดนะ สนุกมากแต่ชอบแต่อยากให้ 100% เร็วๆจัง ชอบมากแต่ อัปเดต แค่เลือดเองเหรอ เซ็งไปหน่อยนะคะ โอเค ก็มีแค่นี้นะ ดีอยู่ค่ะ แต่อยากให้เรียนได้ด้วยค่ะ ถ้าเรียนได้ก็จะดีมากเลย หมวกแมวดีมากชอบตรงนี้ ชอบตรงที่ลอยได้ อย่าเอาหูแมวออกไปนะขอร้อง อยากให้ทำเหมือนคอมมากกว่านี้ ใช่ ก็อยากให้ทำเหมือนในคอมเหมือนกัน อยากให้มีมิคุจับกลับบ้าน อ๋อ มิคุตอนนั้นใช่ไหมที่จับกลับบ้านกันอะ ทั้งเรียนมี 46 คน จะดีมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนเสื้อผ้าได้มีของตกแต่งอย่างโบหมวกหูแมวอะ โอเค ก็ตอนนี้อัปเกรดแล้วนะ น่ารักอะ น่ารัก อย่าเอาหูแมวออกไปนะคะ ชอบมากๆ เอาตำรวจออกนะ ตำรวจดูขัดขัดนะ แค่ถือลูกอะไร ลูกกระสุนหรือเปล่า <laughs> คนร้ายแล้วเหรอ ดีงับ สนุกมาก อยากให้เป็นเหมือนในคอมมี ห้องอาบน้ำและ ห้องอาบน้ำและ อาบน้ำได้และเปลี่ยนชุดได้ วางจะเอาชุดไหนและมีห้องเพิ่มมากกว่านี้ ใช่ มันมีตึกหลายชั้นก็น่าจะมีห้องเพิ่มอยู่นะ โอเคมีแค่นี้แหละหลังจากอ่านที่อ่านคอมเมนต์ไปเพื่อนๆก็อยากจะโหลดกันมาแล้วนี่เลย แต่ไม่ใส่ลิงก์ให้นะ เกมนี้เลย นั่น อ่านไม่ออกเหมือนกัน โหลดมาเพราะมีเพื่อนมาบอกนะว่าเกมนี้สนุกดีก็เลยโหลดมาเล่นบ้างก็สนุกของจริงอ่ะ เหมือนของจริงมากอ่ะ เดี๋ยวรออัปเกรด 100% ก็น่าจะเหมือนในคอมนะ คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายก่อนนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย